ชาวยูทูบครับมาดูครับวันนี้เกิดอะไรขึ้นครับ เทอร์โบอีกแล้วครับตกข้างทางครับวันนี้ เทอร์โบกันแรงครับตกข้างทางอีกแล้วครับ โอ้โห ทางทั้งกว้างครับ ไม่รู้ไปไงลงข้างทางเฉยเลยครับรถหนักครับ น่าจะดึงถอยครับ น่าจะดึงถอยครับดึงถอยครับ โอ้ไกลๆเด้อสลิงกันป้าโซอันอันตรายแห้งนะ ไปถอยไป
ขึ้นขึ้นละขึ้นละ เออ
เห็นล้อตรงก่อนเห็นล้อตรงก่อน
ไปไป
ไป
ไป ว่าขึ้น
โอ้ยรถหนักเนาะ ข้าเล่นโทรศัพท์วะ ว่าแต่มันเจ้าของตกซะละเนาะ
เนี่ย ปราบเสี้ยนแต่ว่ามึง
ทางมากวงวะ <laughs> อะไรวะป้า
นะเว้ยเรียงจะหน่อย
มันบ่ไปเด้มันเวียงบ่ได้เด้มันบ่ไปเด้
เอา
ไม่ต้องดึงฟังนี่ขยับขึ้นเนาะ
แม่นต้องอาศัยหูเหนียบฟังนั่น
ไหนครับ
บอกว่าเฮ็ดไป
ป้าผู้ชำนาญงาน เป็นไหนครับจะสัมผัสบอกครับเองครับ
หูเหนียบได้บ่หูเหนียบน่ะ
กูเนี่ยสิบ่ไปเลยบ่เจ้า
หูเหนียบได้
โอ้ยตัวนี้บ่ได้ดอก
ขาดได้ครับ
มุนได้ได้ตัวนี้
แหนวมันคือรถโตเด้พอดีนี่
ไปแบบคือว่าล่ะวะเนี่ยมันสอดได้บ่ล่ะ
แหนมันขึ้นเทิงที่ละ
คือว่าเข้าไปนี่อันนี้ก็จบอีกละ
เยี่ยงถึงบ่
ได้แบบนี้
กล้องกล้องไว้ข้างใน
ใช่ครับ
เออ อ่ะมาเข้ามา
เดี๋ยว
หัวแหนบได้อยู่ สัมภาษณ์นะครับสัมภาษณ์คนขับนะครับห้ามกวงลงมาอย่างครับอ่ะ โอ้มีกระจกนี้เลย เดี๋ยวเจอกันสอง ยูทูบ <laughs> นอกป่า
ยาวๆนี่บ่
เดี๋ยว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 
ทบสองวะ
กอเทิงกอเทิง เอาเทิงเทิงกอลงลงทั้งรวมนั่น
เอ้า
เอาเลยวะ ถอยได้ปะเนี่ย ออกไกลๆแล้วโซ่ย่าน ครับ ร้อยสิบห้าเทอร์โบอีกแล้วครับ ใครยุ่มีโซ่ใหญ่เนาะ ลากถอยเลย ไหนมันอ้อหนาขึ้นสไลด์ลงเลยวะ เออ
เข้าเกียร์น้ำ เข้าเกียร์ไปน้ำ สัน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  เอาสันสันนะ
มันจังบ่ยืดเนาะ
เออ
สุกเดือนหน้าบ่
เออ สัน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  เออ เข้าเกียร์ไปน้ำหำเข้าเกียร์ไปน้ำเออ เออ ขึ้นขึ้นขึ้น อย่าขึ้นแห้งเลย ท่านสิครับอย่าขึ้นแห้งอย่าขึ้นแห้งขึ้นนะ เออ
ใครยกพวงมาลัยมันเบาเนาะ
ว่าหาขึ้นขึ้นลากขึ้น เออ
ตกไปฟังคุณอีกบ่
เออ
รอหลัง
พ่อพ่อพ่อเอาไหมพ่อพ่อถอยอีกถอยอีก
บ่บ่บ่
หักหัวหักหัว
หัวเบิดเลย
หัวเบิดมาได้เดี๋ยวมันบ่ไป อ๋อไอ้เดิน
โอ้ได้แล้วมันขึ้นพวงมาลัยก่อน
หัวเบิดเลยถอย
โอ้ยถอยหลัง โอ้ย หักบ่ไป
หาว่าไปหรอกขวาเบิดนั่น
บ่ไปมันขวาง
รอขวางรอขวาง
อย่าหักแห้งอย่าหักแห้งค่อยๆค่อยๆอีก อย่าหักแห้งจีล่ะ
สุกดากสุกดากมาเลยสุกดากให้เลยมาเลยเป็นยังไงได้วะ
พ่อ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 
ว่าได้หรอก
เออเออไปไป
ไปเลยไปเลยไปเลย เออ
อ่า
โตมา ไอ้ไปไว้รถคือเก่า
ผ่านดีๆครับผ่านดีๆโอ้ฝ่ามีกระจกนี้เลยก็เลยสิสัมผัส มันเป็นยังไงครับบอกอาการนะครับฮะ
ดึงรถลงเลยครับ
ทางทางมันแคบบ่ครับหรือยังไง
มันมันมันข้าแต่คุยโทรศัพท์ครับ
อ๋อ นึกว่าทางมันแคบ
แน่นอยู่
บอก บอกจะแก้ขยายชีเล่นเด้อแต่ทางมันแคบ
บ่
มาว่าดึงลงเลยโอ้ เอาได้คือเขา เอาพวกนี้บ่ต้องเอาดอก
โอ้ยหน้าเขา
พยายามพยายามเบียดซ้ายไว้ก็ได้ดอกเพราะว่าทั้งซ้ายมันแข็งกว่า
เอาผู้
เออมันดินเดิมว่ะ
แม่น
ไอ้
ตัวนี้
พวกนี้สองขั้นนี่ห้าร้อยต่อขั้นพอดีเลย
ไป
เนี่ยจะขั้นจะขั้น
สองแล้ว
ร้องแล้วบ่
ขั้น
สองขั้นนี่
สองไงเลยขั้นที่สองอะมึง
รถรถไผ่ละขั้นหนึ่ง
เอาสุดจวดเด้
โอ้แคนเตอร์
เออ ไอ้บ่ได้กินข้าวเที่ยงกันย้อนเพิ่นตัว
เป็นโบเป็น เอาไว้ดีมั้ง
อ่า
เฮ้ย
จวดครับจวดที่เขาครับ เอาแล้วมาเส้นไหนวะคือมาทางไหนวะ
โอ้ยไกล
บ่
มันดีอยู่แต่มันไกล
อ๋ออ้อมไกลแห้งบ่ป้า
จะลองมึงจะไปลองดู
อ่าไปแล้วครับจบคลิป เดี๋ยวรถแรงครับ